สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่รอคอยโค้งสุดท้ายเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ตอนนี้แอดมินกำลังเดินทางไปหาปู่ขุนเนาะครับ เอาไปเบิ่งนำกันว่าเลขปู่ขุนโค้งสุดท้ายสิมาตัวใด สิมีการเปลี่ยนแปลงตัวใด เฮาจังคอยติดตามไปนำกันนะครับเด้อ ครับกำลังเดินทางนะครับบัดนี้โอ้ฝนตกทางนี้ดินซุ่มย้อนอยู่ตัวนี้ฮอดยามลงไร่ลงนาแล้ว เอฟ ซี เด้อบัดนี้ เริ่มไถข้าวเริ่มไถนาเริ่มสิหว่านข้าวแล้วใกล้จะฮอดวัดปู่ขุนแล้วครับ จังค่อยไปติดตามนำกันนะครับเด้อครับเลขปู่ขุนก็โค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เด้อครับเด้อ เพิ่นให้แต่ที่เขียนไว้แล้วเลาก็บอกไว้ว่าเลขที่ขีดเส้นใต้สองเส้นเด้อครับเด้อเป็นตัวเน้นของปู่โค้งสุดท้ายก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าเลขปู่ขุนนี่ เอฟ ซี มักตัวใดมักคู่ใด ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอานะครับเด้อปู่เพิ่นก็มีแต่บอกว่าที่ขีดเส้นใต้สองเส้นนี่เป็นตัวเน้นว่าซั่นปู่ว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ให้แคปหน้าจอเอาเลขปู่ขุนนี่งวดนี้ผมคิดว่าต้องเข้านะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วนี่บ่เข้าแต่ว่างวดนี้นี่เลขปู่ขุนนี่บ่บ่เกินข้ามงวดเด้อครับเด้อเข้าคันสมมุติว่าเข้าแล้วมาจั่งซี้มีสองงวดติดต่อกันนี่เข้าแล้วงวดต่อมาคันบ่เข้าก็งวดฟากกันไปนี่ก็คือกลับคืนมาเข้าอีกคือเก่าเด้อครับเด้อเลขปู่ขุนฉะนั้นก็ให้ เอฟ ซี มักคู่ใด ก็ให้จัดไปเลยนะครับ เพราะว่า แอดมินก็บ่ ได้เน้นว่าตัวใดคือกัน เพราะว่า มานำเสนอ แนวทางโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งเอาสิครับ ปู่ก็ว่า ภายในนี้ละ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ขีดเส้นใต้นี่ครับ เอฟ ซี ก็เอาไปไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ อีกสองมื้อแล้วมื้อนี้วันที่ สามสิบบ่ มีสามสิบเอ็ดก็อีกวันที่หนึ่งที่สองนี่ก็ สิออกแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง ไปจับใส่เบิ่งกับ สำนักอื่นก็ได้นะครับเด้อ เพราะเพิ่นผมนี่ผมก็ มักอยู่ในนี้อยู่แล้วคือเก่าเลข ปู่ขุนนี่งาม แล้วก็มั่นใจว่าเลขปู่ขุนนี่ต้องเข้าครับงวดนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมั่นๆนะครับเด้อโค้งสุดท้ายแล้ว สู่คู่สู่คนให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ